สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แทค ภรัณยู โพสต์ยาวช่วงเปิดเทอมนี้ เข้าใจหัวอกพ่อแม่แฟนๆแห่ถูกใจกันเพียบ เป็นอีกหนึ่งคุณพ่อสุดเท่ อย่างนักแสดงมากฝีมือแทค ภรัณยู ที่ได้แต่งงานไปกับภรรยาสาวสุดสวย เบลณัฐพร และได้มีลูกชายที่น่ารักอย่างน้องภารัน ซึ่งอยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดู ล่าสุดหนุ่มแทค ภรัณยูได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว พร้อมกับระบุว่าใกล้เปิดเทอมแล้วนะพ่อแม่ทุกคนสู้นะ ไหนจะค่าเทอม ค่าชุดเสื้อผ้า ค่าเครื่องเขียน ค่าโน่นค่านี่ เข้าใจความรู้สึกนะว่าเหนื่อยว่าท้อ สู้ๆนะ เหนื่อยก็เพื่อลูกนี่แหละ ไอ้ลูกๆทุกคนก็ต้องตั้งใจเรียนนะ อย่าดื้อมาก กว่าพ่อแม่จะหาเงินได้โคตรเหนื่อยนะ เขาไม่บ่นไม่ร้องไห้ให้ลูกเห็นหรอก เขาแอบร้อง จำไว้ ถึงไม่มีก็ดิ้นรนให้มี เพื่อลูกจะได้เรียนได้มีความรู้ ได้มีอนาคตดีๆ พ่อแม่ไม่ต้องการอะไร ขอให้เป็นคนดีใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้ได้ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน หัวอกพ่อแม่ งานนี้ทำเอาหนุ่มแท็กต้องมาโพสต์ถึงปัญหานี้ และยังมีผู้ปกครองอีกหลายๆคน ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันเช่น ความในใจเลยค่ะ จุกอก หาเลี้ยงลูกคนเดียว คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า สุดๆแล้วค่ะ คำว่าเพื่อลูก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแทนใจพ่อแม่ทุกถ้อยคำค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก new.in.th ขอบคุณค่ะ